วันนี้เจียวจะเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับชีซีนะคะ ซึ่งเป็น วันวาเลนไทน์ของประเทศจีนให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อไทยชื่อเจียวนะคะ แล้วก็ชื่อจริงเนี่ยชื่อเจ้าชุนเจียวค่ะ เจียวเป็นคนจีนค่ะแต่แฟนของเจียวเนี่ยเป็นคนไทยนะคะ แล้วก็ช่องของเจียวหลักๆก็คือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตนะคะ เล่าเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิต หรือเล่าเรื่องที่ เป็นเรื่องราวของประเทศจีนบ้าง ก็คือเพื่อให้นำประโยชน์ที่เจียวเล่าเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุข แล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามนะคะ เพราะว่าวิดีโอของเจียวเนี่ยจะมีอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ พอดีมี FC เขาคอมเมนต์มาบอกว่าก็คืออยากรู้เรื่องเล่าที่เกี่ยวกับชีซีนะคะ คือคนไทยส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้คำว่าชีซีคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเจียวจะอธิบายให้ฟัง ที่จริงชีซีนี่เป็นชื่อเทศกาลของประเทศจีนนะคะ เขาก็มีอีกหลายๆชื่อนะคะ มันก็มีอีกหลายๆชื่อ ชื่อชีเจี๋ย ชีเหนียงเทศกาลชีเจี๋ยชีเหนียงหรือว่า女儿节อย่างนี้นะคะ คือเทศกาล女儿ที่จริงนะคนที่พอรู้ภาษาจีนก็พอรู้แล้วว่าเทศกาลนี้อาจจะเกี่ยวกับผู้หญิงหรือเปล่า เพราะว่าพวกเจี๋ยก็คือพี่สาวนะคะ พวกเหนียงก็เป็นพวกก็คือพี่นั่นแหละที่เป็นผู้หญิง หรือว่าเป็นพวก女儿ก็คือตรงๆเลยก็คือผู้หญิงที่จริงนะคะเมื่อก่อนนะคะเทศกาลนี้เกี่ยวกับผู้หญิงจริงๆนะคะ เพราะว่าเทศกาลนี้คือเขาเอามาไหว้ลูกสาวคนที่ 7 ของกษัตริย์ที่อยู่บนสวรรค์นะคะ เขามีลูกสาว7คน ลูกสาวคนที่ 7 ของเขาเนี่ยก็คือคนเล็กสุดนะคะ คือเขาเก่งการเย็บผ้าทอผ้า แล้วก็คือปรับลายนะคะ คือแล้วก็เป็นคนที่มีปัญญาฉลาดนะคะ เพราะฉะนั้น สาวๆที่อยู่ก็คืออยู่โลกของเรานะคะ ที่เป็นคนธรรมดาที่ไม่ใช่พวก นางฟ้านะคะ เขาก็จะชอบมาไหว้ทุกปีนะคะ เขาก็จะมาชอบมาไหว้ก็คือเหมือนแบบว่าขอให้ตัวเองก็เหมือนที่เขาเป็นก็คือฉลาดมีปัญญาแล้วก็คือเก่งนะคะ เพราะว่า ผู้หญิงเมื่อก่อนนะคะ ผู้หญิงโบราณที่จริงเนี่ยที่ไทยก็อาจจะเหมือนกัน คือเขาต้องเก่งทอผ้าเย็บผ้าอะไรก็คืองานพวกนี้ถ้าใครเก่งงานพวกนี้ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่ดีนะคะ เขาก็เลยต้องมาขอตอนนี้เจียวต้องอธิบายนิดนึงก่อนที่เจียวบอกวางเวลานี้คือประเทศจีนเขาจัดเวลาไม่ใช่เวลาสากลนะคะ คือตอนนี้เราใช้ปฏิทินสากลใช่ไหมคะ มีคศแล้วก็มีพศ ใช่ไหมแต่ว่า วันที่เขามาไหว้ชีซีนะคะ คือเป็นเทศกาลชีซีเนี่ยเป็นวันที่ 7 เดือน 7 ของปฏิทินเก่าจีนนะคะ คือปฏิทินที่เขาเกี่ยวกับเกษตรนะคะ คือที่ดูจากเวลาพระจันทร์นะคะ ไม่ใช่ปฏิทินสากลที่เราใช้นะคะ เราเรียกว่าหนงลี่นะคะ เราเรียกว่าหนงลี่คือปฏิทินเก่าของจีนนะคะ七月七วันที่ 7 เดือน 7 นะคะ ก็เป็นชีซีนะคะ ที่จริงชีซีอธิบายแล้วชีก็คือ 7 นะคะทำไมต้องเป็น 7 เราก็พอรู้แล้วใช่ไหมคะ 1 ก็คือเพื่อไหว้ลูกสาวคนที่ 7 ของกษัตริย์ใช่ไหมคะ กษัตริย์ที่อยู่บนสวรรค์ 2 ก็คือเขาจัดวันที่ 7 เดือน 7 ของปฏิทินเก่านะคะ แล้วที่อธิบายก็คือเหมือนแบบว่าเทศกาลนี้เป็นที่ไหว้ ลูกสาวคนที่ 7 ของกษัตริย์บนสวรรค์แล้วทำไมต้องเกี่ยวกับ ความรักทำไมต้องเป็นแบบวาเลนไทน์นะคะ เดี๋ยวเจียวจะอธิบายให้ฟังนะคะ ทุกทีเราก็คือฉลองวาเลนไทน์ก็คือวันที่ 14 กุมภาใช่ไหมคะ ที่เป็นสากลทั่วโลกใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้ววาเลนไทน์ของประเทศจีนก็คือวันที่ 7 เดือน 7 หนงลี่นะคะ ปฏิทินเก่าทำไมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าจะมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับความรักของลูกสาวคนที่ 7 คือบอกว่าเขาเป็นลูกสาวคนที่ 7เนาะแล้วก็อยู่บนสวรรค์ก็คือเป็นนางฟ้าค่ะ คือวันๆก็อยู่ในชีวิตของบนฟ้าเนาะเขาก็มีวันหนึ่งเขาก็อยากจะรู้ว่าโลกของคนธรรมดาคนมนุษย์ธรรมดามันเป็นยังไงเขาก็เลยแอบไปเที่ยวนะคะ คืออยากจะ ลงไปเที่ยวก็เลยแอบลงมาที่โลกของเราที่ตอนนี้อยู่นะคะ แล้วช่วงที่เที่ยวเนี่ย มาเจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อหนิวหลางนะคะ ชื่อหนิวหลาง แล้วก็ลูกสาวคนที่7คนเนี้ยเราเรียกว่าชีเซียห女นะคะ คือนางฟ้าคนที่ 7 นะคะ เขาอะมีชื่อว่าจือหนี่ว์นะคะเพราะจือก็คือทอนะคะ ทอผ้า เพราะว่าเขาทอผ้าเก่งเมื่อกี้เจียวก็พูดแล้วเว้ยเขาก็เลย มีชื่อคนอื่นก็เรียกเขาว่าจือหนี่ว์นะคะ แล้วก็จือหนี่ว์เนี่ยมาเจอผู้ชายที่ชื่อหนิวหลาง แล้วก็คือคุยกันอยู่ด้วยกันก็คือก็เลยรักกันไงหลงรักกันนะคะ ก็เลยนางฟ้าคนที่ 7เขาก็ไม่อยากจะกลับวงฟ้าแล้วคือรู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วมีความสุขก็คือรักกันดี ก็เลยอยู่ในโลกของ คนธรรมดานะคะ แล้วก็แต่งงานกับคนนี้ไปผ่านไปหลายหลายปีนะคะ แม่ของนางฟ้าคนที่ 7 คนนี้นะคะเพิ่งมารู้ว่าลูกสาวตัวเองคือหายตัวไป แล้วก็ให้คนไปตามหานะคะคือสั่งพวก คนที่อยู่บนสวรรค์เหมือนกันนะคะ เหมือนพวกทหารพวกอะไรนะคะ คือไปตามหาสุดท้ายมาเจอที่บ้านของคนนี้นะคะ แล้วก็แม่ก็เรียกกลับบอกว่า ตามกฎเหมือนเป็นกฎหมายอะเราก็มีกฎหมายเขาก็มีกฎหมายนะคะ ตามกฎหมายของเขาแล้วก็คือนางฟ้าก็ช่างเทวดาก็ช่างนะคะ ที่อยู่บนสวรรค์คือห้ามรักกันแล้วก็แต่งงานกันกับคนธรรมดานะคะ อันนี้คือผิดกฎแบบร้ายแรงเลยนะคะ ก็เลยจะจับกลับไป ผู้หญิงก็ไม่ยอมกลับนะคะ คือไม่ยอมกลับ แต่สุดท้ายก็คือ แม่ก็สั่งทหารมาก็คือไม่กลับไม่ได้ก็เลยจับกลับไป ก็คือทำให้สองคนเนี้ก็คือจากไปคือไม่ได้เจอกันนะคะ เราผู้หญิงก็คือกลับไปถึงบนสวรรค์นะคะ ก็เสียใจมากนะคะ เสียใจแล้วก็ร้องไห้ทุกวันก็คือคิดถึงแฟนในคิดถึงแฟน แล้วก็ผู้ชายที่อยู่ในโลกของธรรมดาก็ตามหาก็คือเมียของตัวเองตลอดนะคะตามหาคู่รักตลอด ตอนที่มีคนจับแฟนเขาไปเขาก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อแฟนเขามันไม่ใช่คนธรรมดาเป็นนางฟ้านะคะ แต่คือเนื่องจากว่ารักจริงๆนะคะ คือความรักมันเขาคิดว่าไม่เกี่ยวกับว่าเขาเป็นคนหรือเปล่าคือถึงแม้เขาเป็นนางฟ้าเขาก็จะไปตามหาอย่างเนี้ย แล้วก็มีคนคนหนึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคนหรือว่าเป็นพวกเทวดาที่อยู่บนฟ้านะคะ คือเห็นแล้วก็คือสงสารสองคู่นี้ก็เลยไปบอกผู้ชายบอกว่าไปที่ที่ไหนที่ไหนที่ไหน มันจะเจอกันได้ แต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เขาก็ไปที่ที่ตามที่คนนั้นบอกนะคะ แล้วก็เจอแฟนเขาจริงๆ แต่เจอกันแล้วไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าแม่ของนางฟ้าคนที่ 7 นะคะ ก็คือเขาสร้างก็คือทางช้างเผือกทำไมต้องเป็นทางช้างเผือกเดี๋ยวจะอธิบายให้นะ บางคนอาจจะงงอ๋อทำไมต้องเป็นทางช้างเผือกเขาก็เลยบอกว่าทางช้างเผือกคือแม่ของลูกสาวคนที่ 7เขาสร้างมาไงเพื่อไม่ให้สองคนนี้มาเจอกันนะคะ คือแบบเป็นโลกจักรวาลที่เหมือนที่กว้างๆใหญ่ๆแล้วคือคนนึงอยู่ด้านนู้นคนนึงอยู่ด้านนี้คือยังไงก็ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ไงเพราะว่าตามดาวของประเทศจีนที่เขาชอบเรียกชื่อดาวนะคะ คือสมมติว่าทางช้างเผือกมาอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ซ้ายขวาของทางช้างเผือกเนี่ยจะมีดาวสองดวง ดวงหนึ่งเขาชื่อว่าจือหนี่ซิงก็คือชื่อของผู้หญิงนะคะ อีกดวงหนึ่งเขาชื่อหนิวหลางซิงก็คือชื่อของ ผู้ชาย เพราะฉะนั้นเขาก็เอาสองดาวก็คือสองดาวเนี้ยคือเปรียบเทียบกับเรื่องราวเนี้ยก็คือเหมือนแบบว่าแฟนกันอยู่ห่างกันไม่สามารถอยู่ด้วยกันนะคะ ก็เลยอยู่อย่างเนี้ยตลอด แล้วเรื่องราวนี้คือมีนกนะคะ ได้ยินก็บอกว่าอย่าช่วยคนที่รักกันอยู่ด้วยกัน นกก็เลยเรียกนกมาเยอะๆๆๆๆนะคะจอมบินขึ้นไปบนฟ้านะคะ ต่อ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 มาเป็นสะพานใหญ่นะคะเขาก็เลยเรียกว่าเชี่ยเฉียวเว้ยเชี่ยเฉียวนะคะ แล้วก็ให้สองคนนี้เดินขึ้นมาที่สะพานที่เป็นนกนะคะ นกสร้างมานะคะ แล้วก็ให้เขามาเจอกันบน สะพานนี้นะคะ ก็เลยมีคำที่ว่าเชี่ยเฉียวฮุยก็คือพูดเรื่องนี้อยู่นะคะเชี่ยเฉียวฮุยก็คือ หนิวหลางกับจือหนี่ว์มาเจอกันที่สะพานนกนะคะ สุดท้ายแม่ของนางฟ้าคนที่ 7 เขาก็สงสารลูกที่ว่าแบบไม่ให้เจอกันตลอดชีวิตเลยก็ไม่ได้ เขาก็ร้องไห้อย่างนี้คือเขาเสียใจ เขาเห็นลูกเป็นอย่างนี้เขาก็โอเค จะให้เจอกันปีละครั้งในวันที่ 7 เดือน 7 นะคะ โดยที่มีนกเนี่ยบินมาช่วยสร้างเป็นสะพาน แล้วก็มาเจอวันนั้นวันเดียว ก็คือสองคนนี้ได้เจอกันปีละครั้งเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับชีซีนะคะ ก็คือเขาก็บอกว่าชีซีมันก็คือสื่อถึงเรื่องความรัก ที่สองคนที่ในวันนั้นก็คือเป็นวันที่มีความสุขที่สุดนะคะ ของทั้งสองคนไงเขาเลยบอกว่าชีซีก็เป็นวาเลนไทน์ของประเทศจีนนะคะ ปกติก็คืออย่างวาเลนไทน์ของสากลเนี่ยเราก็ให้คนที่เรารักหรือว่าชอบหรือว่าเป็นแฟนกันเราก็ให้ดอกไม้กันใช่ไหมคะให้ช็อกโกแลตกันใช่ไหมคะแต่ว่าในเมื่อก่อนเนี่ยก็คือชีซีนะคะเขาก็จะมีผู้หญิงเนี่ยก็คือเขาปัดลายเย็บผ้าทำอะไรของเล็กๆน้อยๆที่มันติดตัวได้ให้ผู้ชายนะคะ แต่ในสมัยนี้ก็คือก็ไม่ค่อยมีใครทำอย่างนี้แล้วก็เหมือนกันไปเลย ก็คือให้ช็อกโกแลตให้ดอกไม้ให้ของขวัญไปแค่นั้นนะคะ แล้ววันชีซีเนี่ยบางที่เขาก็จะจัดกิจกรรม เขาก็จะสร้างก็คือเชี่ยเฉียวสะพานนกออกมาที่ให้เหมือนอย่างนั้นนะคะ คือลักษณะคล้ายๆอย่างนั้น แล้วก็ให้คู่ที่รักคือมา เดินผ่านสะพานก็คือขออวยพรให้เขาก็คือมีความสุขไป คือได้ความรักที่ดีๆนะคะ แล้วก็มีคนไหว้ขอก็คือถ้าตัวเองยังไม่มีแฟนก็คือขออยากได้แฟนอยากได้ก็คือความรักที่สมบูรณ์เนี่ยก็เลยเป็นเรื่องเล่าไปนะคะ เมื่อก่อนวัยรุ่นไม่ได้สนใจนะคะวัยรุ่นไม่ใช่สนใจพวกวัฒนธรรมของจีนเก่าๆอย่างเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้เนื่องจากรัฐบาลเขาตั้งใจจัดกิจกรรมบ้างหรือว่าอะไรบ้างที่เพื่อจะให้เขาหามันกลับมาดูวัฒนธรรมของตัวเองนะคะ ก็เลยมีวัยรุ่นสนใจมากขึ้นนะคะ ที่จริงๆแล้วทุกชีซีนะคะ วัยรุ่นเขาไปฉลองเยอะกว่าอีกนะคะ เยอะกว่ารุ่นของเจียวอีกนะคะ พวกที่เป็นยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยเขารู้สึกว่า กลายเป็นฮิตในกลุ่มของเขานะคะ ไม่รู้ว่าเรื่องเล่านี้ FC ฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง คือวาเลนไทน์ของประเทศจีนนะคะ ชีซีเนี่ยสนุกไหมคะ แล้วอย่าลืมติดตามนะคะ เพราะว่าวิดีโอของเจียวอัปเดตทุกอาทิตย์นะคะ แล้วมีคำถามอะไรคอมเมนต์ได้นะคะ อันไหนที่เจียวตอบได้เนี่ย เดี๋ยวจะตอบให้นะคะ